สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูไก่ทอดซอสการ์ลิกกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมี ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาล ผงปรุงรส พริกไทย ปีกไก่ น้ำมัน แป้งข้าวโพด แป้งทอดกรอบ แล้วก็กระเทียมค่ะ เราก็จะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเราก็จะมาทำการหมักไก่กันก่อนนะคะ เราก็จะใส่ปีกไก่ของเราลงไปเลยค่ะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ นี่เราก็จะผสมให้เข้ากันค่ะ พอผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะหมักทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำการผสมแป้งของเรากันนะคะ อย่างแรกเราจะใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำเรื่อยๆเลยนะคะ ให้มันพอดีพอดีกัน นี่นะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะไปพักแป้งไว้อีกสักพักหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะมาทำการทอดไก่ของเรากันนะคะ เราก็จะตั้งให้น้ำมันของเรามันร้อนก่อนนะคะ แล้วเราค่อยนำไก่ของเราลงไปทอด เราก็จะเอาไก่ของเรามาชุบแป้งแล้วก็นำไปทอดเลยนะคะ พอเราทอดไก่ของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำมันที่เหลือจากการทอดไก่ของเรามาทอดกระเทียมต่อค่ะ เราก็จะปิดไฟเลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันมันยังร้อนอยู่ แล้วเราก็จะใส่ตะแกรงลงไปค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราทอดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ แล้วเราก็จะไปทำซอสของเราต่อเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำน้ำซอสของเรากันนะคะ เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไป เปิดที่ไฟเบานะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วลงไปตามนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ แล้วเราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ เราก็จะคนให้มันเคี่ยวสักนิดนึง สักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมของเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ไก่ของเราลงไปคลุกค่ะ คลุกให้เข้ากันเลยนะคะ นี่นะคะ พอเราคลุกเสร็จแล้วเราก็จะไปจัดจานกันค่ะ พอจัดจานเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ พร้อมจะเสิร์ฟแล้วค่ะ